คุณกำลังมีปัญหากับความเครียดไหม
ไม่นะ ปกติดีนิ
ถ้ามีปัญหาความเครียดก็อย่าเก็บเอาไว้ อย่าหลอกตัวเอง เพราะความเครียดทำลายทั้งอารมณ์ สมอง และสร้างปัญหาอะไรอีกหลายอย่างตามมา เช่น หงุดหงิดง่าย ซึมเศร้า คิดงานไม่ออก นอนไม่หลับ หรือปวดหัวไมเกรน แต่เราสามารถป้องกันได้ด้วยตัวเอง ถ้ามีตัวช่วยที่ดี Herbitia Ginkgo ตัวช่วยฟื้นบำรุงระบบประสาทและสมองด้วย
GKBA Brain Complex.
เอกสิทธิ์เฉพาะของ Herbitia ที่ประสานสารสกัดกิงโกะใบบัวบก พรมมิ และกาบาจากข้าวไว้ในหนึ่งเดียว เพียงวันละเม็ด หลังอาหารเช้าหรือเย็น Herbitia Ginkgo ช่วยปรับสมดุลสมองและอารมณ์ ช่วยลดอาการต่างๆ ที่เป็นผลจากความเครียด ลดความเครียด ฟื้นบำรุงสมอง ต้องขวดสีส้ม Herbitia Ginkgo